ลุ้นคืนดีอีกรอบเจ๊มอย108โพสต์คำใบ้คู่รักคนดังง้อกันหนักมาก ทำเอาสายเผือกหูผึ่งกันเลยทีเดียวค่ะหลังเพจดังอย่างเจ๊มอย108ออกมาหย่อนคำใบ้ปริศนาเกี่ยวกับคู่รักดาราคู่หนึ่งที่เพิ่งเลิกลากันไปตอนนี้ฝ่ายชายลุยตามง้อหนักมากโดยระบุข้อความว่าอย่างน้อยวันนี้ก็รู้ว่าเขาง้อกันอยู่และง้อหนักมากพร้อมอีโมจิหัวใจสีแดง ต่อมาทางเจ๊มอย108ได้แชร์โพสต์ของตัวเองอีกครั้งพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่าการขอโทษที่ดีไม่ใช่สักแต่คำพูดว่าขอโทษนะแต่การขอโทษที่ดีคือการไม่กลับไปทำความผิดเดิมๆซ้ำอีกด้วยรัก งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายบางคนก็สงสัยว่าหมายถึงคู่รักดาราที่เพิ่งมีข่าวเลิกลากันไปหรือเปล่า ส่วนจะใช่คู่ที่เราคิดไว้ในใจหรือไม่นั้นก็คงต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ